เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มีข่าวด่วนมาอัปเดตจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ล่าสุดมีมติช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงินกว่า สามจุดแปด หมื่นล้านบาท เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะงงกับข่าวที่กลับไปกลับมานะคะ ก่อนหน้านั้นเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาได้มีการประชุมของคณะอนุผลิตกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะที่ร่วมหารือกัน โดยมีมติ จะยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง แล้วนำงบในส่วนนั้นมาจ่ายเป็นเงินช่วยชาวนาไร่ละ ห้าร้อย บาทไม่เกิน ยี่สิบ ไร่นะคะ และจะนำเข้าที่ประชุมนบข.เพื่อหารือกันต่อ ถ้าผ่านจากนบข.มาได้ก็จะเข้าสู่ครม.ต่อไปนะคะ ซึ่งล่าสุดมีข่าวมาอัปเดตจากกระทรวงเกษตรโดยจะเปลี่ยนกลับมาเป็นช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นการหรือเป็นแนวทางจะต้องไปหารือโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กับนบข.ก่อนนะคะ ว่าจะคงเดิม ห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งพัน บาท มาดูรายละเอียดกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดก็เช่นเคยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook เรื่องเล่าข่าวเกษตรที่ได้มาอัปเดตข่าวนี้กันนะคะ โดยกระทรวงเกษตรมีมติล่าสุดช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ วงเงิน สามจุดแปด หมื่นล้านบาท มองว่าหากปรับเหลือ ห้าร้อย บาทต่อไร่จะกระทบเกษตรกรรายย่อย โดยเตรียมชงนบข.ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้พิจารณาเพิ่มกรอบวงเงินนะคะ รายงานข่าวล่าสุดจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จากกรณีมติของที่ประชุมคณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตครั้งที่ หนึ่งทับหกเจ็ด มีความเห็นให้ปรับเปลี่ยนเป็นสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าวอัตราช่วยเหลือไร่ละ ห้าร้อย บาท ไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงินรวมดอกเบี้ย สามจุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบจุดเก้าหก ล้านบาท เสนอนบข.พิจารณาให้ความเห็นชอบต่อไปตามที่มีรายงานไป เมื่อวานนี้ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับข้อเรียกร้องจากเกษตรกรจำนวนมากให้พิจารณาเรื่องดังกล่าวอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากเกษตรกรรายย่อยของไทยส่วนใหญ่มีที่ดินไม่เกิน สิบ ไร่ เงินช่วยเหลืออาจจะไม่เพียงพอ ทำให้นำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง จึงได้ข้อสรุปว่าในการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือนบข.
ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ คณะอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติด้านการผลิตที่มีนางนฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอการช่วยเหลือชาวนาในโครงการช่วยสนับสนุนค่าเก็บเกี่ยวข้าว เป็น หนึ่งพัน บาทต่อไร่ ครัวเรือนละไม่เกิน สิบ ไร่ โดยข้อสรุปดังกล่าวเกิดขึ้นเนื่องจากกระทรวงเกษตรพิจารณาถึงผลประโยชน์ของเกษตรกรเป็นที่ตั้ง เพราะหากช่วยเหลือ หนึ่งพัน บาทต่อไร่ตามเดิม เกษตรกรรายย่อยที่มีที่นาเพียง ห้า ไร่ ก็ยังจะได้รับเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อครัวเรือน แต่หากปรับมาเหลือ ห้าร้อย บาทต่อไร่ จะได้รับการช่วยเหลือเพียง สองพันห้าร้อย บาทต่อครัวเรือน ซึ่งคาดว่าจะไม่เพียงพอต่อการช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามการช่วยเหลือชาวนาในโครงการช่วยสนับสนุน ค่าเก็บเกี่ยวข้าวเป็น หนึ่งพัน บาทต่อไร่ จะต้องใช้งบประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท มากกว่าเดิมที่มีกรอบวงเงินอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแปดสิบจุดหนึ่งหกสี่ห้า ล้านบาท ซึ่งประเด็นนี้จะต้องมีการขอความเห็นจากนบข.อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือข่าวด่วนข่าวล่าสุดจากกระทรวงเกษตร มีมติล่าสุดช่วยชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกิน สิบ ไร่ ซึ่งวงเงินงบประมาณอยู่ที่ สาม จุด สามจุดแปด หมื่นล้านนะคะ อัปเดตข่าวดีขอให้เป็นข่าวดีนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนา